ได้มากที่สุดนะคะ รางวัลขวัญใจชิคาโกในวันนี้นะคะ ก็จะได้ถ้วยเกียรติยศ สายสะพายทุนการศึกษา 300 เหรียญนะคะ และรางวัลขวัญใจชิคาโกดิฉันขอเรียนเชิญคุณจันทิมาศรีอรุณ ประธานจัดงานกฐินพระราชทานในปี 2556 เป็นผู้มอบรางวัลนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ ลุ้นกันนะคะ ทำไมเงียบกันจังเลยอะคะ ไม่มีเชียร์แบบเบอร์ 1เบอร์ 2เบอร์ 3เลยคะ ขอเสียงหน่อยสิคะ เย่ เอามีน้อง 3 คนช่วยลีน่าไว้แล้วค่ะ เอาละค่ะ รางวัลขวัญใจชิคาโก ได้แก่ นางสาวพิมนาราพลละเอียด สมาคมไลออนไทยชิคาโกมิดเวสต์เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ ขอเชิญรับรางวัลจากคุณจันทิมาศรีอรุณนะคะ ค่ะเรารับสายสะพายนะคะ ทุนการศึกษาแล้วก็ถ้วยเกียรติยศนะคะ วันนี้นะคะทั้งคุณจันทิมาแล้วก็น้องพิมนารานั้นนะคะ ก็ใส่เสื้อมาชุดดีประมาณว่าสีคล้ายๆกันเลยนะคะ สีม่วงอ่อนๆนะคะ ก็สวยงามทั้งสองท่านนะคะ รับถ้วยรางวัลนะคะ เอาละค่ะ ช่างภาพปาปารับซี่ตอนนี้กำลังทำงานหนักเลยค่ะ หมายมันได้ยินมาหมายเลข8แล้วค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ขวัญใจชิคาโกของเราน้องพิมนาราจากสโมสรไลออนไทยชิคาโกมิดเวสต์นะคะ ขอขอบคุณคุณจันทิมาศรีอรุณประธานจัดงานกฐินพระราชทานในปีนี้นะคะ เอาละค่ะ ตื่นเต้นค่ะ <laughs> ตื่นเต้นแทนทุกท่านด้วยแล้วก็ตื่นเต้นแทนน้องๆด้วยนะคะ ตอนนี้ละค่ะเราเข้ามาสู่เทพีนพมาศปี 2556 หนึ่งในนั้นจะเป็นน้องๆที่ยืนอยู่ด้านหลังตรงนี้ 4 ท่านนะคะ ขอเสียงนิดนึงได้ไหมคะว่าใครเชียร์เบอร์ไหนกันบ้างคะ เบอร์ 8 แล้วเบอร์อะไรคะ 4 2 5 6 เอาละค่ะ ไม่ให้ลุ้นกันแล้วค่ะ ประกาศเลยดีกว่านะคะสำหรับเทพีนพมาศปี 2556 วัดธรรมรามของเรานะคะ ได้แก่ นางสาวรัฐสิทธีภาสะศิรวัฒน์สมาคมกอล์ฟไทยในชิคาโกเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ ดิฉันขอเรียนเชิญนะคะ คุณปิยชนิดสุขจันทร์ท่านภริยากงสุลใหญ่ณนครชิคาโกค่ะ เป็นผู้มอบถ้วยเกียรติยศสายสะพายทุนการศึกษา 300 เหรียญนะคะ ให้กับนางงามของเราในปีนี้นะคะ ขอเรียนเชิญคุณปิยชนิดค่ะ ท่านภริยา ท่านกงสุลใหญ่นะคะ เป็นผู้มอบรางวัลให้กับสาวงามในวันนี้นะคะ รู้สึกว่าหลาย ๆ ท่านจะเดาถูกนะคะ ในวันนี้ยินดีด้วยนะคะ วันนี้ถูกใจหลาย ๆ ท่านไหมคะ ถ้าถูกใจดีนะขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมคะ
Made in Thailand แดนดินไทยเราเก็บเงินจนเงาเรามีแต่ของดีๆมาตั้งแต่ก่อนสุโขทัยมาลพบุรีอยุธยาธนบุรียุคสมัยนี้เป็นกทม เมืองที่คนตอบต่อ ไม่เอาอย่ากลัวไอ้เขานะ Made in Thailand แดนไทยทำเองจะร้องรำทำเพลงก็ล้ำลึกลีลาฝรั่งเอกชอบใจแต่คนไทยไม่เห็นค่า
ค่ะดิฉันขอ ขอบคุณคุณปิยชนิดสุขจันทร์ท่านภริยากงสุลใหญ่ณนครชิคาโกนะคะ
เลยรู้นะว่าคุณค่า นิยมไม่ทันสมัย
ค่ะขอขอบพระคุณท่านมากค่ะ
ไม่เรียน คนไทย
และก็ขอแสดงความยินดีนะคะก่อนอื่นขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆ3ท่านด้านหลังนะคะ
แล้วใครจะรับประกัน ฮะ
ซึ่งในวันนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็น1 ใน
Made in Thailand เป็น
5 ตรงนี้นะคะ แต่ก็มาร่วมสร้างสีสันบนเวทีแห่งนี้กับเรา
เข้าใจ ว่าผลิตของคนไทยใช้เองทำเอง
ขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องๆ3 ท่านก่อนเลยค่ะ ที่วันนี้ไม่ได้อยู่กับเรานะคะ
ตัดเย็บเสื้อผ้า
และขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆทั้ง
หนังกงกางเกงกางเกงยีนใช้หน่อยแน่แล้วขึ้นเครื่องบินไปส่งเข้ามา
5 ท่านตรงนี้ด้วยค่ะ
คนไทยได้นะฝรั่งมันค่าได้เงิน Oh yeah.
ช่วงนี้นะคะเราก็ให้ ท่านช่างภาพนะคะ ได้ถ่ายภาพนางงามนะคะเทพีนพมาศปี 2556 โดยมีเสียงเพลง Made in Thailand คุณแกรนท์นะคะ เป็น background ค่ะ
แลนด์ทำรับค่ามาติดป้ายติดตราว่า Made in Japan เพราะไทยติดไทยดีมีราคาเคยกันได้วันมันทั้งแดนทั้งทันสมัยมาจากแมกกาซีนเขาไม่ได้หลอกเรากินหลอกเรานั้นหลอกตัวเอง
ช่วงนี้นะคะเราให้ทุกท่านได้ถ่ายภาพนะคะ น้องๆสาวงามทั้ง 5 ท่านนะคะ ซึ่งวันนี้ได้รับรางวัลนะคะขวัญใจชิคาโกรองอันดับ 3 รองอันดับ 2 รองอันดับ 1 แล้วก็ ดิฉันขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ขอเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกับน้องๆด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะวันนี้ท่านคณะกรรมการของเราก็ทำงานหนักนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการของเรานะคะ ทุกท่านที่วันนี้ อยู่กับเราแล้วก็ร่วมกันตัดสินนะคะ จนได้ผู้ที่ สวยถูกใจนะคะ หมายเลข 8 ของเรานะคะ ขอเชิญท่านคณะกรรมการนะคะ ดิฉันขอเรียนเชิญท่านกงสุลใหญ่และภรรยานะคะ คุณทรงพลสุขจันทร์และคุณปิยะชนิดนะคะ ขึ้นมาด้านบนเวทีร่วมถ่ายภาพที่ระลึกกับนางงามของเรา แล้วก็ท่านคณะกรรมการทุกท่านด้วยนะคะ ระหว่างที่เรากำลังร่วมกันถ่ายภาพนะคะ ดิฉันขอแจ้งรายการในวันพรุ่งนี้นิดนึงนะคะสำหรับวันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายนในเวลา 7 นาฬิกาเราจะมีร่วมถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์ 7:30 น.ทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิและแผ่เมตตาค่ะ ในเวลา 10 นาฬิกาพิธีทำบุญตักบาตรณศาลาเฉลิมพระเกียรติค่ะ 10:30 น.พิธีเจริญพุทธมนต์ณอุโบสถนะคะ ในเวลา 11 นาฬิการ่วมถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์เสร็จแล้วพุทธศาสนิกชนรับประทานอาหารร่วมกันค่ะเวลา 13 นาฬิกาพิธีถวายพระกฐินพระราชทานทอดพระป่ามหากุศล พระสงฆ์อนุโมทนาพุทธศาสนิกชนรูปกรวดน้ำรับพร ต่อไปจะเป็นพิธีมอบโล่เกียรติคุณค่ะ และประธานจะกล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรตินะคะ 15:30 น.คณะกรรมการอำนวยการวัดธรรมรามแถลงผลงานค่ะ นี่ก็เป็นรายการของวันพรุ่งนี้นะคะ อยากเชิญชวนให้ทุกๆท่านมาร่วมงานกันในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ ค่ะและ